สวัสดีครับผมก๊อฟ Specialist Car Audio นะครับวันนี้เราจะมาประมวลภาพกันนะครับการติดตั้งลำโพง Infinity Beta ในรุ่นของ บี หกสองหนึ่ง ครับซึ่งเป็นลำโพง Hi-Res Audio ที่สุดของประเทศเลยครับทั้งหมดนะครับเรานำเข้ามาเนี่ยหกคู่เราติดตั้งไปแล้วนะครับถึงสองคู่ครับเดี๋ยวเราไปชมผลงานกันครับ
ครับตัวท็อปสูงสุดจะเป็นครับเป็นรุ่น
โอ้โหตัวนี้สุดๆ
Infinity Beta หกสองหนึ่ง อี พี นะครับ
Toyota Alphard ครับแล้วจริงๆแล้วมันมีกี่คู่ในประเทศ
ก็มีอยู่หกคู่นะครับประเทศไทย
หกคู่นี่ก็คือชุดแรกนะครับของประเทศไทยที่
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
คู่นี้จะเป็นคู่ที่สองแห่งประเทศไทยนะครับ เบื้องต้นนะครับลูกค้าใส่เป็น Infinity Reference หกคูณเก้า นะครับแต่วันนี้นะครับอัพระบบใหญ่ขึ้นไปครับกับตัวท็อปสูงสุดครับ Infinity ครับเป็น Infinity Beta ครับ บี หกสองหนึ่ง นะครับตัวท็อปสูงสุดจากอเมริกาเลยครับ Harman Kardon นะครับตัวนี้ก็คือชุดแรกนะครับของประเทศไทยที่ติดวันนี้เรียบร้อยครับเราก็ทำการติดตั้งลำโพง Infinity Beta บี หนึ่งสองหนึ่ง ครับหกสองโอเคครับ Infinity Beta บี หกสองหนึ่ง ครับติดตั้งเรียบร้อยครับประตูหน้าซ้ายของ Alphard แล้วก็พร้อมแดมเต็มบานครับเราก็ทำการปรับจูนอยู่นะครับ Alpine ศูนย์แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับ Infinity Beta ครับคู่นี้จะเป็นคู่ที่สองแห่งประเทศไทยครับครับวันนี้นะครับเราต้อนรับ Toyota Alphard สองพันยี่สิบสี่ ครับท่านผู้ชมครับเพิ่งออกจากโชว์รูมมาเลยครับเดี๋ยวเรามาดูครับจัดชุดอะไรครับสุดยอดของลำโพงครับ Infinity Beta บี หกสองหนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับคู่นี้จะเป็นคู่ที่สองแห่งประเทศไทยครับมาทั้งหมดหกคู่นะครับคู่ที่สองมาอยู่คันนี้เรียบร้อยแล้วครับเป็น Infinity Beta ตัวท็อปสูงสุดนะครับในรุ่น บี หกสองหนึ่ง นะครับเป็นลำโพง Hi-Res Audio นะครับท่านผู้ชมครับในโซนของผู้บริหารนะครับในโซนของคนขับรถครับ Infinity P Plus by Harman ครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับพลาดไม่ได้แน่นอนครับควบคุมพลังเสียงครับ Alpine พี เอ็กซ์ อี ศูนย์แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับมี controller มาด้วยนะครับ sub มหัศจรรย์ครับลึกสุดใจครับ Audison สิบนิ้วครับโซ่ส่วนสำเร็จอย่างดีจากอิตาลีครับ P Plus ครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยพร้อมแดมของ เก้า Zero ครับ เต็มบานครับ คือลำโพงเดิมนะครับของ Alphard นะครับ สี่สิบ นะครับนี่ฮะน้ำหนักนี่เบามากครับก้องแก๊งจริงครับท่านผู้ชมครับ โซนผู้บริหารครับต้องแบบนี้เลยครับ Infinity Beta ครับตัวท็อปสูงสุดครับดูตูดแม่เหล็กครับคนละเรื่องเลยครับท่านผู้ชมครับ แต่น้ำหนักเบานะครับท่านผู้ชมครับ ดูในส่วนของด้านหน้าครับนี่ครับ วัสดุเป็นคาร์บอนนะครับอย่างดีเลยครับท่านผู้ชมครับ ประตูหน้าท้ายครับ Infinity Primus by Harman ครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับพร้อมแดมของ Ground Zero ครับโอเคครับในส่วนของประตูหลังนะครับโซนผู้บริหารนะครับ Infinity Beta ครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งอยู่นะครับโอเคครับในส่วนของแผงประตูด้านหลังนะครับ Infinity Beta ครับ Twitter ครับเรียบร้อยครับ ศูนย์แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการปรับจูนเสียงนะครับ Alpine พี เอ็กซ์ อี ศูนย์แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับจับคู่กับจอเพดานครับ เป็นจอ Android เพดานที่มาจากโรงงานนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลยครับเป็นบลูทูธครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ Alphard ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ Infinity Beta ครับ
เปลี่ยนตัวเองเท่าไรเธอก็เหมือนเดิม จะเปลี่ยนเท่าไรและเธอก็เป็นเหมือนเก่า
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับลำโพง Hi-Res Audio ตัวท็อปสูงสุดบนห่วงโซ่ Infinity Beta ลำโพง Hi-Res Audio เป็นลำโพงที่ดีที่สุด สามารถติดต่อเราได้ที่ Specialist Cardio ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรา ยี่สิบแปด กับ สามสิบ Specialist Cardio คมชัดทุกตัวโน้ตที่สุดของขุมพลังเสียงที่คุณสัมผัสได้และมากันนะ